วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสาม นาฬิกา พลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า เป็นประธานการประชุม การป้องกันและปราบปราม การลักลอบนำแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้ามาภายในประเทศ และการค้ามนุษย์ โดยมีพลตำรวจตรีวีรชนบุญทวี รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า พลตำรวจตรีดุลเดชา อาชวสมิตกูล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย และหน่วยที่เกี่ยวข้องเช่น กองกำลังผาเมือง หัวหน้าสถานีตำรวจภูธรในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย ตรวจคนเข้าเมืองเชียงราย ตรวจคนเข้าเมืองเชียงแสน ตรวจตระเวนชายแดนสามสอง ฝ่ายปกครองจังหวัดเชียงราย เอ็น จี โอ ด้านป้องกันการค้ามนุษย์ ร่วมประชุม ณ ห้องประชุมตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย มนูพุทธิมูล รายงาน
การควบคุมครับ
ก็ในขณะนี้นะครับรูปแบบของการค้าแรงงานหรือก็การนำเข้าและก็นำเข้าแรงงานต่างด้าวเนี่ย จะเปลี่ยนรูปแบบนะครับโดยเป็นลักษณะของค้ำมด นะครับหรือใช้ใบผ่านแดนชั่วคราวนะครับเข้ามาเป็นเหมือนกับนักท่องเที่ยวหรือเป็นพี่น้องประชาชนที่ข้ามอยู่ระหว่างสองสองประเทศนะครับจากนั้นมีการรวมตัวกันแล้วก็นำส่งเข้าสู่กรุงเทพมหานครหรือจังหวัดอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสมุทรสาคร สมุทรสงครามนะครับหรือจังหวัดที่มีการใช้แรงงานในโรงงาน นะครับซึ่งซึ่งในส่วนนี้ได้เน้นย้ำกำชับนะครับทั้ง ตรวจคนเข้าเมือง นะครับ สถานีตำรวจพื้นที่ที่มีพื้นที่ติด กับประเทศเพื่อนบ้านนะครับตลอดจนพื้นที่ตอนใน นะครับที่อาจจะมีการรวมตัวกัน นะครับนำแรงงานต่างด้าวออกนอกเขต นะครับที่ได้รับอนุญาตและรวมตัวกันเพื่อนำส่งเข้าสู่ตอนกลางของประเทศนะครับซึ่งในส่วนนี้วันนี้ได้มาเน้นย้ำแนวทางมาตรการนั้นครับ ใกล้เคียงกับการค้ามนุษย์นะครับซึ่งเรามีคณะกรรมการนะครับประกอบด้วยทางเจ้าตำรวจนะครับทางพม.นะครับฝ่ายปกครองนะครับแล้วก็มี เอ็น จี โอ แล้วก็แรงงานนะครับช่วยกันพิจารณาว่าในแต่ละเคสนะครับเป็นการค้ามนุษย์หรือไม่อย่างไร นะครับซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีคณะกรรมการช่วยกันพิจารณาแต่บางครั้งเนี่ยบางเรื่องนะครับที่ แม้ว่าจะไม่เข้าลักษณะ การค้ามนุษย์นะครับแต่ว่าแรงงานต่างด้าวเป็นเด็กหรือเป็นสตรี นะครับหรือเป็นผู้ที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับก็คงจะต้องมีกระบวนการนะครับดูแลนะครับเพื่อที่จะ ดูแลตามความเหมาะสมนะครับซึ่งอย่างนี้ท่านท่านพัฒนาสังคมจังหวัดนี้ก็อยู่ข้างผม นะครับก็คงจะตอบรายละเอียดนะครับในการดำเนินการใน จังหวัดเชียงรายให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบได้ครับ